คน
อันนี้ไม่ขึ้นแสดงว่าเน็ตฉันไม่ดี
สวัสดี517คนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ขนอม อยู่กับกระเทยตัวเล็กๆน่ารักน่ารักคนหนึ่งสวัสดี 1,000 คนดูค่ะ สวัสดี 1,000 คนนะคะสวัสดี 1,100 คนดูค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เดี๋ยวให้ฮานอยเม็ดเดียวนะคะวันนี้เดี๋ยวให้ฮานอยเม็ดเดียวสวัสดี 1,400 คนดูด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสวัสดี 1,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี 1,700 คนดูนะคะ เราจะปล่อย ให้ลูกค้าทักแชทเพจได้ปะหรือว่าทักไลน์ใช่ไหม ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี 1,900 คนดู1จะลงสวัสดี 2,000 คนดูค่ะ1จะลงรัฐบาลไทย น่าจะคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้ รัฐบาลไทยจะลงน่าจะคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีนะคะ 2,100 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 2,100 คนดูนะคะ 2,200 คนดูแล้วสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ให้ฮานอยเม็ดเดียวแล้วก็ตอนนี้หนึ่งเดินทางมาหาอาจารย์นะคะแต่ว่าแวะทานข้าวกันอยู่ที่ขนมซีฟู้ดนะคะอยู่ที่ขนมนะคะตอนนี้อยู่กับเจ๊บอลพารวยแล้วก็เฮียแม็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะสวัสดี 2,500 คนดูค่ะ เอามายืมก่อนแป๊บนึงได้ไหม สวัสดี 2,500 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้ว นะคะณตอนนี้นะคะตอนนี้อยู่ที่ วัดเจดีย์ไม่ใช่วัดเจดีย์อยู่ที่ขนอมนะคะอยู่ที่ขนอมตอนนี้หนึ่งอยู่ที่ขนอมนะคะกำลังเดินทางมาหาอาจารย์นะคะ งวดที่แล้วที่หนึ่งได้มานะคะก็คือได้59มาจากอาจารย์นะคะก็เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้หนึ่งก็เลยเดินทางกลับมาหาแกอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือบอกเลยว่า ซื้อไม่ได้ค่ะนะคะหนึ่งพูดไปแล้วนะคะว่าหนึ่งซื้อไม่ได้นะคะหนึ่งซื้อไม่ได้และหนึ่งก็จะไม่ซื้อหนึ่งจะไม่ตัดดวงลูกค้าหนึ่งจะขอให้แค่ทุกคนถูกนะคะขอให้แค่ทุกคนถูกนะคะหนึ่งก็จะไม่ได้ซื้อนะคะงวดต่อไปนะคะงวดต่อไปหนึ่งจะลงแนวทางให้ในกลุ่ม VIP ก่อนนะคะน่าจะลงวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นคืนนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นคืนนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่จะลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ไปซื้อสลากกินแบ่งก่อนนะคะให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนั่นเอง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี 3,200 คนดูนะคะสวัสดี 3,200 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าขาใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน สีผมแซ่บมากค่ะ แดงเจิดจรัสมาก สีผมแบบว่าแดงเจิดจรัสมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ 3,500 คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้มาวัดเจดีย์เดี๋ยวต้องมีของฝากกลับไปแน่นอน วันนี้มานครนะคะจะต้องมีของกลับไปฝากมีของเฮงของปังกลับไปฝากให้กับลูกเพจแน่นอนนะคะ confirm เลยนะคะ confirm เลยวันนี้นะคะฟังให้ดีนะสวัสดี 3,600 คนดูหนึ่งจะให้ฮานอยเม็ดเดียวเม็ดเดียวนี้นะคะเม็ดเดียวนี้ตาม3รอบนะคะเม็ด ฮานอยเม็ดเดียวนี้นะคะตาม3รอบเลยนะคะ เฮียแม็กนั่งอยู่ตรงนี้แต่มึงถามว่าเฮียแม็กไปไหน สะดุ้งเลย
เอาไหม เดี๋ยวปวด ไม่ใช่ ที่ไลฟ์สดแบบนี้เจอ
ทุกคนหนึ่งจะให้แคปหน้าจอแล้วดีมากกระเป๋าขอบคุณมากๆนะคะสีผมไม่ได้ค่ะสีผมตามโฉลกอะแคปหน้าจอค่ะฮานอยวันนี้จริงๆแล้วหนึ่งเน้น82นะคะแต่ว่ากัน83นะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนคนดู 3,800 คนหน้าจอแม่งแคปหน้าจอเองมันแคปหน้าจอเองใครแคปหน้าจอแล้วนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาเลยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะไปกินข้าวแล้วนะลูกค้าจ๋าใคร CF แล้วนะคะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มบัญชีเป็นบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88นะคะลูกค้า CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดนะหรือว่า ลูกค้าบางคนทักไลน์ไม่ได้จิ้มลิงก์ไม่ได้ลูกค้าทักแชทเพจนะคะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะตอบช้าหรือว่าอะไรต้องขออภัยด้วยฮานอยวันนี้หนึ่งฝากตาม2เม็ดนี้3รอบนะคะเล่นแค่เม็ดเดียวพอนะคะ3รอบเลยบนล่างนะคะกลับด้วยเด้อนะคะฝากด้วยนะคะลูกค้าขาหนึ่งจะไปกินข้าวแล้วนะคะจะไปกินข้าวแล้วนะคะสวัสดี 3,400 คนดูที่ยังดูอยู่ด้วยนะคะลูกค้าส่วนใหญ่นะพอได้หวยปุ๊บออก เนาะมันเป็นสัจธรรมของโลกสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะคะอยู่ข้างทะเลคลื่นเยอะมากเลยนะแม่แต่สัญญาณไม่ดี อยู่ข้างทะเลคลื่นเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าสัญญาณไม่ดีนะคะอยู่ใกล้เขา
ไม่อยู่ใกล้เราหรอ อืม
จ้ากระเทย กูเกลียดกระเทยจริงๆเลยวะกระเทยข้างๆนะกระเทยฝั่งตรงข้ามน่ารักอยู่กับเจ๊บอลค่ะอยู่กับเจ๊บอลพารวยกับเฮียแม็กอุ้ยฟิลเตอร์ไปที่เฮียตลอดเลยแล้วอีบอลเอา
เอามา
หน้าใหญ่
มา
เอามา ต้องเอามาค่ะ
อยู่กับเจ๊บอลนะคะแล้วก็เฮียแม็กบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดหน้าปังมาก
ปังจริงนะ ปังไม่ปังก็ติดตามเลยค่ะ
รอดูได้เลยค่ะ
หนูจะซื้อนี่แหละงวดหน้า
โอเคขออนุญาต อยู่ตั้งแต่300คนดูยังอยู่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณคุณแพรวนะคะขอบคุณคุณแพรวมากๆเลยสวยขึ้นเยอะเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ผู้หญิงจะสวยสวยด้วยฟิลเตอร์ <laughs> หยอกหยอกหยอก ผู้หญิงจะสวยสวยด้วยฟิลเตอร์ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ขอให้ฮานอยปังๆนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้เราจะปังยิ่งกว่าเก่านะคะเดี๋ยวหนึ่งจะกินข้าวแล้วเด้อ 3,200 คนทุกคนค่ะกดออกได้เลยนะกดออกได้เลยขอคนเหลือสักประมาณ 2,000 คนได้ไหมหนึ่งจะได้กล้าปิดไลฟ์เพราะถ้า 3,200 คนหนึ่งไม่กล้าปิดไลฟ์หนึ่งเกรงใจ หนึ่งเกรงใจแหมหนึ่งบ่กล้าปิดไลฟ์อ่ะ